แจ้งข่าวดีค่ะคุณผู้ชม กระทรวงการคลังเตรียมโอนเงินอีกแล้วนะคะ เข้าบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รับเต็มๆเงินอะไรบ้างฟังด่วนค่ะ และสามารถกดเป็นเงินสดใช้จ่ายได้ด้วยหรือไม่ รวมไปถึงบัตรคนจนรับอีก 2 เด้งในส่วนของโครงการเพิ่มกำลังซื้อรายละเอียดเป็นอย่างไรวันนี้เรามาติดตามข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ ตามที่พาดหัวข่าวเลยค่ะคุณผู้ชม กระทรวงการคลังแจ้งโอนอีกแล้วนะคะสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รอบที่ 2 งวดที่ 2 รับเต็มๆเงินเข้า 1,000 บาท เช่นเดียวกันค่ะ เป็นในส่วนของเงินในโครงการเราชนะนะคะคุณผู้ชม ซึ่งมีคุณผู้ชมสอบถามเข้ามาในช่องมากนะคะ ทั้งคุณพ่อคุณแม่ว่าน่าจะสามารถกดเป็นเงินสดใช้ได้ ในส่วนของโครงการเราชนะไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะ สามารถรูดซื้อเป็นสินค้าได้ค่ะ ส่วนการจ่ายเงินนะคะคุณผู้ชม กระทรวงการคลังจะเริ่มจ่ายให้ในวันที่ 28 พฤษภาคม ซึ่งงวดที่2น่ะจะตรงกับวันศุกร์นะคะคุณผู้ชม แล้วก็จะมีการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนเนี่ย 1,000 บาท รวมไปถึงคนที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนอยู่ในกลุ่มพิเศษของโครงการเราชนะไม่มีสมาร์ทโฟน 1,000 บาทด้วยนะคะ ก็จะรวมแล้วได้รับอยู่ที่ 2,000 บาท ส่วนการใช้จ่ายนะคะ ก็สามารถใช้จ่ายได้จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 เลยค่ะ และมีคุณพ่อคุณแม่ที่ถือบัตรคนจนสอบถามเข้ามานะคะว่าในเดือนมิถุนายน 2564 ในการจ่ายเงินของบัตรคนจนยังคงได้เหมือนเดิมไหม Esan Zap ตอบตรงนี้นะคะว่ากระทรวงการคลังยังคงจ่ายเงินให้เหมือนเดิมตามตารางการจ่ายเงินวันและเวลาที่พี่น้องเคยได้รับสิทธิ์ในบัตรคนจนนั่นแหละค่ะ กลับมาในส่วนของการรับเงินเด้งที่ 2 นะคะ ซึ่งในส่วนของบัตรคนจนไม่ต้องลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้น ซึ่งในส่วนของทางรัฐบาลเขาจะมีการเพิ่มโครงการกำลังซื้อ ซึ่งสามารถเริ่มในเดือนกรกฎาคม 2564 ค่ะ โครงการเพิ่มกำลังซื้อนี่เป็นมาตรการที่ทางรัฐบาลเขาจะดำเนินการในส่วนของระยะที่ 2 ซึ่งจะเริ่มในเดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม เพราะฉะนั้นคนที่ถือบัตรคนจนแล้วก็คนที่อยู่ในโครงการเราชนะแล้วก็ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษก็จะได้รับเงินเพิ่มโดยไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ ในเดือนละ 2,000 บาทเป็นระยะเวลา 6 เดือนด้วยกันค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เงินนี้จะถูกโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็โอนเข้าบัตรประจำตัวประชาชนเดือนละ 200 บาทนะคะ ถ้าหากคุณผู้ชมที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเคยได้ 200 ก็จะได้ 400 เคยได้300 ก็จะได้ 500 นะคะ ถ้าโอนเพิ่มอีก 200 บาท ในส่วนของการใช้จ่ายก็สามารถรูดซื้อสินค้าได้ค่ะ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะ เลยนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆ ของพี่น้องที่ทางกระทรวงการคลังเตรียมความพร้อมจะโอนเงินในส่วนของบัตรคนจนรับเต็มๆนะคะ แล้วก็ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ รวมไปถึง 2 เด้งในการเพิ่มกำลังซื้อ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ